มารีวิว เก้าอี้ใน Lazada นะครับ 16 12 บาทนี่ครับ ก็จะแถมถุงมาอย่างนี้นะครับ
เฮ้ย
นี่ลองนั่งดูนะมันก็ดีนะครับ
เก้าอี้ โอ้โห ตีใหญ่
เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเก้าอี้จาก เอ้ยพูดผิดนะครับจาก Shopee นะครับมันลูกค้าใหม่12 บาทนะครับ
ไปทางไหนมาทางนี้เลี้ยวมากาดน้ำมึง
นี่ก็เป็นที่วางแก้วนะครับ
ไปทางถนน
อาจจะมืดนิดนึงนะครับขออภัย
งง
วัสดุแข็งแรง ผ้าอย่างดีนะครับ เขาก็แถม นี่นะครับถุง
เก่งนะ
นี่ครับ
หาได้นี่เว้ย
ก็ จบการรีวิวเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
หากินนะ
สวัสดีครับ